เรื่องมันเริ่มจากคืนนั้น ฉันนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆ ก็มีสายเข้า เบอร์โทรศัพท์ขึ้นว่าไม่ระบุหมายเลข ใจหนึ่งก็ไม่อยากรับ แต่อีกใจก็กลัวว่าจะเป็นเรื่องด่วน ฉันตัดสินใจกดรับ ฮัลโหล ปลายสายเงียบสนิท มีแค่เสียงซ่าๆ เหมือนคลื่นแทรก ฮัลโหล ใครพูดอยู่ ฉันถามย้ำ แต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบกลับ พอจะวางสาย เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น อย่าไว้ใจ เสียงนั้นฟังดูทรมาน เหมือนคนกำลังจะตาย ฉันขนลุกซู่ รีบวางสายแทบไม่ทัน ทั้งคืนฉันนอนไม่หลับ คิดวนเวียนอยู่กับเสียงกระซิบนั้น เช้าวันต่อมา ฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าอาจจะเป็นแค่พวกโทรมากวน แต่หลังจากวันนั้น ทุกคืนตอนเที่ยงคืนตรง จะมีสายที่ไม่ระบุหมายเลขโทรเข้ามา แล้วทุกครั้งที่รับสาย ฉันจะได้ยินแค่เสียงกระซิบเดิมๆ อย่าไว้ใจ ฉันเริ่มหวาดระแวง มองหน้าทุกคนด้วยความสงสัย ไม่กล้าคุยกับใครนานๆ กลัวว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ฉันไว้ใจไม่ได้ สุดท้ายฉันตัดสินใจไปปรึกษาพระ พระบอกว่ามีวิญญาณที่ผูกเวรผูกกรรมกับฉัน ต้องการจะเตือนภัยบางอย่าง พระบอกให้ฉันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา และให้ระลึกเสมอว่าสติเท่านั้นที่จะช่วยให้ฉันรอดพ้นจากอันตรายได้ หลังจากทำบุญทุกอย่างก็เงียบหายไป แต่จนถึงวันนี้ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าวิญญาณนั้นต้องการเตือนอะไร และใครกันแน่ที่ฉันไม่ควรไว้ใจ